บทบาทใหม่บทบาทใหม่เจอเอาออกเลยนะ
ทิวเกมเมอร์โปเตเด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 
ตาดี
อีเย้ย
อุ้ย
อีเย้ยโอ้ ตายแล้ว ลูกเรือ ผู้สับเปลี่ยน
ไปตามความต้องการของฉัน
ผู้สับเปลี่ยนไม่ได้เล่นนานแล้ว ตายแล้วกู ตายแล้วโอ้โห มีคนรู้จักไง สวัสดีค่ะไม่ใช่แล้ว โอ้มีคนทรยศโอ้มีคนเย็ดด้วย มีด้วยคนทรยศ ไม่ใช่ทรยศดิควาย ใส่นานจังวะอะไรวะโซริยอ สุปริยุปตกา เจอศพที่ห้องประชุมไม่ได้ป่ากับดัก ถ้าใครคิดว่าผมเป็นผมจะเล่นมายากลให้ดูหนึ่งที
เฮ้ย ไหนมายากลอะมาดู
ส้มสับปะเลอ ไม่ส้ม ส้มน่าจะเป็นสับปะเลอไม่ก็ทรยศอะ ส้มน่าจะเป็นสับปะเลอไม่ก็ทรยศ
อะไรเยอะพองนี่
แต่น่าจะไม่ได้ใช่ทรยศเพราะว่าทรยศมันต้องบอกแล้ว ส้มไปนะ เพราะส้มเป็นสับปะเลอส้มน่าจะเป็นสับปะเลอ
ผมไม่รู้ ส้มปาดกับดักหรือเปล่านะแต่ผมก็กลัวเขาเป็นสับเปลี่ยนนะถ้าเขาเป็นสับเปลี่ยนนะผมอยากจะขอว่าอย่าสับใส่ผมละกันผมอยากเล่นนะ
ซ่อมคดี
ก็จะโหวตส้มอยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวซับไปหา
เชิญท่านให้เลือกเลยครับว่าท่านจะเอาใครออก ผมได้หมดแหละเดี๋ยวผมบวชส้มด้วยมา ไม่รู้นะผมอยู่กับน้ำเงินแถวๆ
หยุดครับ
ทางเดินไปห้องมอเตอร์บนอ่ะ ออกจากโรงอาหารไปประมาณ9 นาทีที่แล้ว
จำไว้อย่างหนึ่งนะว่าผมเป็นกับข้าวมาแล้วกับข้าวนะครับใคร report ศพผมก็คนนั้นแหละนะกับข้าว หรือถ้าผมไปโดนกับโดนอะไรไอโดนกินเข้ามาจริงตอนอากาศกินอ่ะนั่นก็อร่อยจริงนะ
เลิก
โหวตส้มไปเลยไอ้เหี้ยถ้าจะสับก็สับมาหากูนี่ ไอ้เหี้ยแม่กูโคตรเบื่อเลยพวกเล่นสับปั่นๆอย่างเงี้ย เล่นควายควายไอ้เหี้ยแล้วสับใส่ลูกเรือมั่วๆไอ้เหี้ยแม่ เดี๋ยวโหวตส้มไปเลยนะสับใส่กูเลยนะไอ้สัตว์รำคาญว่ะแทนที่หมอจะได้ชุบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสับไฟโจ๊กอะใครเจอแม่สับไฟโจ๊กอะ
อวย
มาเอา หนึ่งผมเจอแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มายากลก็บอกแล้วผมไม่ได้เป็นหมวยเชื่อยัง เป็นสับเปลี่ยนไม่ได้ป่ายกับดัก เชื่อยังเห็นไหมหล่อไหมเชื่อยัง ชมพู่ใส่ร้ายเต็มคาราเบลเลยอะ ดึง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  เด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  เฮีย
เขาว่าละ ว่าละไอ้เหี้ยไฟแม่งเปิดก่อนแล้วแม่งคุยไม่ทำศึกพอดีกูว่าแล้วว่ามันต้องเป็นทหารจริงด้วย
โอเค เออ
เกะ
มิ้นท์น่ะกูยิงเองนะน้ำเงินเป็นในอำเภอนะไอ้น้ำเงินมันเป็นพานโรงนะเอามันออกเลย
พันโลงเหรอพันโลงนี่มันปาดได้ไหม
มันปาดเอง report เองกูไม่เกี่ยว
เฮียกูโดนกิน
จากการที่ผมเล่นมาหนึ่งตาเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าคนที่กดโหวตก่อนน่าจะแบบ น่าจะน่าเชื่อถือได้มากกว่าผมว่า
ไม่เชื่อถือได้มากกว่า เรื่องความไหนมันเอาความเชื่อไหนมาวะเนี่ย
เชื่อยังสับเปลี่ยนกู
น้อง
เฮียยังไม่ได้ทันในน่านเลยแม่ง
อ่ะฮะครับ
ยังไม่ได้ทันตบ
อะไรคือยังไงเนี่ยมิ้นยิงเองเองไปยิงมิ้นเหรอแล้วยังไงต่อ
จัดงานศพ
ยิง
ให้ผมเลยดิจัดงานศพให้ผมเลยดิผมตายแล้ว จัดงานศพให้ผมเลยดิจัดงานศพให้ผมนี่ดิ
ในห้องพยาบาลแล้วมันก็เดินออกมา
จัดงานศพดิช่วยจัดงานศพดิผมตายแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนะใครไม่ฆ่าสับเปลี่ยน
เด
มันหน่อย
ไม่เป็นสับเปลี่ยนกูตายแล้ว
เครียดว่ะมาดู
ไม่ไอ้ขาวไอ้ขาวเป็นทหารขาวเป็นทหารปิดไม้สีส้มดิ
เขียวมันกินกู
ปิดไม้สีส้ม
สีเขียวมัน
สีน้ำเงินกูขอโทษน้ำเงินขอโทษน้ำเงินขอโทษ
เขียวมันกินกู
ไฟมันเปิดพอดีโทษ
สีเขียวมันกินกู เขียวมันเป็นตะกา เขียวมันเป็นตะกา
ไม่คิดว่ามันจะไปได้ไงแล้วเมื่อกี้ไฟมันเปิด
เอ้ยไอ้เขียวมันเป็นตะกาไอ้เขียวมันเป็นตะกา
ไอ้กา
เขียวมันเป็นตะกา มันกินกู เขียวมันเป็นตะกากินกู โอ้โหเดี๋ยวมันก็กินเพื่อนไป ลบๆหมดเลยเดี๋ยวมันก็โชว์สกิกเกอร์รุนเรีย สวย เขียวต่อเขียวตะกา
น้ำตาลต่อเลย
What the fuck you
น้ำตาลมันเป็นกับดักไม่ใช่เหรอ ไม่ปาดผมนะน้ำตาลอ่ะ
น้ำตาลมันแบบครับ ผมย้อนเวลานะครับเดี๋ยวย้อนให้เบิ่งนะ
ช่วย
อ่าฮะ
แม่งก็ส่งใหม่ไปม่วงไง
คืออะไรยังไงนะ คือ ผมเพิ่งเน็ตหลุดผมเห็นพวกคุณแบบยืนอยู่นิ่งๆกันน่ะผมก็สงสัยว่าอะไรยังไงนะ แล้วยังไงผมก็บอกนะผมเป็นกับข้าวแล้วกับข้าวอ่ะสรุปคือคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยอ๋อสรุปใหม่ดิ
ม่วงเป็นคนดีมันสับมาหาเรา
เออตะกะ ทรยศจะเก็บมันไว้ก็ได้ ยังไงมันปาดเลยไม่ปาดมันก็แพ้กลางอยู่ดี
โถ่เอ้ยไอ้
เอาไปเลยน้ำตาลอ่ะ
เขียวมันเป็นตะกะ
เอ้าเดี๋ยว
น้ำ
มันกินก
ผิดอะไรเนี่ยกับดักอยู่ดีๆนะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ู เขียวมันเป็นตะกะ
ไม่ใช่กับดักหรอกไปเขียวย้อนเลยนะ
What ถ้าเขียวไม่ย้อนเนี่ยเอามันออกเลย ถ้าเขียวมันไม่ย้อนนะกลัวมันออกแน่ ถ้าเขียวไม่ย้อนกูออกแน่
เอ้า
ขอสักมัน
คืออันนี้อะไรยังไงเนี่ย
ไอ้เขียวมันเป็นตะกะมันกินกูมันกินสับเปลี่ยนของกู
เพิ่งหลุดเกม
มัน
เออแล้วไอ้ม่วงล่ะอะไรยังไงเนี่ย
ไอ้ม่วงมันบอกว่ามันสับมาหาม่วงผมเคยคิดว่า มันเป็นในนั่นไงลูกเรือ ผมคิดว่าเขาเป็นลูกเรือ แม่งชมพูอ่ะใส่ร้ายเต็มคาราเบลเลยอ่ะก็บอกไม่ได้ปาดกับดัก เน่เน่เน่คอยดูกินต่อหน้าต่อตา กินต่อหน้าไหม อย่าปิดไฟนะให้มันกินต่อหน้าเออสวย
กินก็ไม่
เออสวย
มาเขียวตะกะ กูมีปุ่มร้อยไม่ทันกูหรอก
อ้าวสวัสดีเต
ทัน โอ้โหเป็นย้อนเวลากดย้อนไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวผมย้อนเอาสี
ย้อนอะไรอยู่
คืน เดี๋ยว
ย้อนเขียว
อ้าวแล้วเดี๋ยวแล้วผม
ครับผมเอาสีแดงมาคืน
เฮ้ยเดี๋ยวโดนตำรวจข้อหาอะไรวะเนี่ย
ตียิงเลยก่อนอะไรเราเอาเถอะ
ข้อหาโดนสงสัย ไม่คือผมเน็ตหลุดแล้วผมก็มาเจออย่างนี้เลยผมก็
เย้ เย้
ไม่รู้อะ ดีนะผมไม่ปาดนะผมเห็นตัวแฝงแม่งอ่อน
เย้ เย้
คือผมเนี่ยหลุดอยู่ดีๆแล้วผมโดนข้อหา
เก่งมาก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  เก่งมากเก่งมาก
ลืมเอาสีแดงไปคืน
ผมมีกับดักดีๆแล้ว
ไอแดงมันเป็นทรเยสอ่ะไอแดงมันเป็นทรเยส
อย่างนี้เนี่ย
เออกูเป็นเองนะ
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
คือ
สวยสวยสวย
เป็นกับดักดีๆก็ผิดใช่ไหมเนี่ย
เออสวยก็บอกเป็นสับเปลี่ยนไงมึงก็เชื่อกูอย่างกูกำลังจะตบโหวตแม่งอยู่ดีๆก็มันโดนกิน แม่งทำไมสับเปลือไม่ช่วยผ่าท้องให้อ่ะหรือว่านายอำเภอไม่ช่วยผ่าท้องเลย เหลือเชื่อสิครับ เหลือเชื่อครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย